สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมารีวิวกล้องส่องระยะตีกอล์ฟ mileseey พี เอฟ สองหกศูนย์ แต่ว่า ทางขนส่งเขาไม่ได้ใส่ซองกันน้ำมา เปียกเลย ไม่รู้ข้างในจะเสียหายหรือเป็นอะไรเปล่านะครับเพื่อนๆโอ้โห กล่องก็จะมี สายชาร์จ เป็น สายชาร์จ ก็ กล่อง เคส แบตเตอรี่ ผ้าเช็ดเลนส์ คู่มือเปียก แล้วก็มีคู่มือเปียกกับกันชื้น ราคา เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ ว่าจำไม่ได้ว่าจ่ายไปเท่าไหร่น่าจะประมาณ สองพัน กว่าบาท เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับเนี่ยแม่เหล็ก ด้านข้างจะเป็นแม่เหล็ก แปะกับรถกอล์ฟได้ กล้องกล้องกล้องมันทำมันใช้ยังไงวะ ไม่เห็นอะไรเลยครับเพื่อนๆ ไม่มาใช้เป็นครับเพื่อนครับ ใส่แบตอ๋อต้องใส่แบตก่อนนี่นี่
Okay.
ใส่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นแม่เหล็กครับเพื่อนๆ มีแปะกับรถกอล์ฟได้ ใส่เข้าไปป้าบ นี่
A few moments later.
นี่ตรงนี้มันก็จะหมุนให้ปรับสายตาให้เข้ากับสายตาเราครับเพื่อนๆครับ หมุนขวาหมุนซ้ายก็จะเห็นอู้ชัดขึ้นแล้วครับ มันจะขึ้นองศาความเอียง ความสูงแล้วก็ระยะเป็นเมตร ก็มาคำนวณเป็นหลากันนะครับ โอเคโอเคเยี่ยม ก็จะมีปิด slope ปิด slope ก็เลื่อนตัวนี้ ก็เลื่อนเอา นะครับตอนนี้ไม่มีเลย slope ไม่มี slope เลย ออกมาแล้วต้องกดปุ่มนี้นะครับเพื่อน ปึ๊บ ปึ๊บ กด ขึ้นเป็นเมตรขึ้นแรง เดี๋ยวลองไปที่สนามแล้วเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูทีครับเพื่อนๆครับ
มาแย่งซีนกัน เดี๋ยวซูมสิ
กดเลย
เห็นแล้วนะ
เออ มันแบบลงระยะ
หนูเห็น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 คนเห็นสิวแล้ว
สิวเลยเหรอ
โอเคผ่านผ่านผ่าน
รีวิวขายแมวดีกว่าเปล่า